ในขณะที่ฮ่องกงกำลังลุกเป็นไฟจากความวุ่นวายทางการเมืองครั้งใหญ่ สิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดก็เกิดขึ้น เมื่อนักศึกษาสาววัย สิบห้า ปี ได้หายตัวไปอย่างปริศนา และการหายตัวไปของเธอในช่วงเวลาที่สังคมกำลังแตกแยก ก็ได้นำพามาซึ่งคำถาม ข้อสงสัยที่ค้างคาใจผู้คนมากมายว่า เบื้องหลังเหตุการณ์ครั้งนี้อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องด้านการเมืองหรือไม่ หรือสิ่งทั้งหมดนี้อาจจะเป็นเพียงแค่อุบัติเหตุอันน่าเศร้าเท่านั้น ซึ่งหลักฐานเดียวที่ทางตำรวจมีอยู่ ก็คือภาพจากกล้องวงจรปิด ที่สามารถบันทึกช่วงเวลาสุดท้าย และพฤติกรรมสุดแปลกประหลาดของเธอเอาไว้ได้ มาร่วมไขปริศนาผ่านการวิเคราะห์หลักฐาน คำบอกเล่าจากพยาน ที่นำไปสู่ข้อสันนิษฐานมากมายของเหตุการณ์สุดสยองในครั้งนี้ ไปพร้อมกันกับ The Last Evidence Case ปริศนา ภาพจากกล้องวงจรปิด สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับผมโชแปง TalkEngine นะครับ ซึ่งไม่ได้เจอหน้ากันเป็นสัปดาห์เลยนะครับ สบายดีกันนะครับทุกคน และเรื่องราวที่จะมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันในสัปดาห์นี้นะครับ ก็ยังคงวนเวียนพาทุกคนอยู่ในประเทศโซนเอเชียใกล้บ้านเราเหมือนเดิมครับ เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งในปี สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมาไม่นานนี้เองครับ แต่ก่อนที่จะไปรับรู้เรื่องราวในวันนี้นะครับ ยังไงก็อยากจะรบกวนเวลาทุกคนสักครู่หนึ่งรับชมผมป้ายยาแป๊บหนึ่งครับ มาแล้วครับหมึกกรุบเส้นบุกปรุงรสหมาล่า รสชาติเผ็ดซีดซาดจัดจ้านถึงใจ หอมกลิ่นหมาล่าแบบจัดเต็ม สะดวกพกพาง่ายเพียงแค่ฉีกซอง เคี้ยวปุ๊บก็กรุบปั๊บอร่อยได้ทุกที่ หรือจะกินคู่กับอาหารเพิ่มความหลากหลายให้เมนูโปรดก็ได้เช่นกัน มีสองรสชาติให้เลือก สีส้มหมาล่ารสดั้งเดิม และสีแดงหมาล่าสูตรเผ็ดไฟลุกหนึ่งซองราคา ยี่สิบห้า บาท ไปหาซื้อกันได้กับซันสุหมึกกรุบที่เซเว่นอีเลฟเว่นและร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศ ก็ขอบคุณสปอนเซอร์หลักนะครับที่เข้ามาสนับสนุนคลิปของเราในวันนี้ แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมผมขายของพอหอมปากหอมคอครับ เอาละครับเรากลับมาสู่เรื่องราวของเรากันต่อครับที่ก่อนจะไปรับชมกัน ก็ฝากทุกคนนะครับช่วยกดไลค์ใต้คลิปนี้คนละหนึ่งครั้ง และไปรับชมกันเลยครับ ในวันนี้ทางผมยังคงพาเพื่อนๆอยู่ในโซนเอเชียบ้านเราเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับโดยเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับผู้หญิงชาวฮ่องกงคนหนึ่งที่เธอมีชื่อว่าชาญยินลัมซึ่งผมจะขออนุญาตเรียกเธอสั้นๆว่าชาญละกันนะครับเธอเกิดมาเป็นเด็กที่น่าสงสารมากที่สุดคนหนึ่งเพราะตั้งแต่เธอเริ่มจำความได้ก็มีปัญหาครอบครัวพ่อแม่แยกทางกันทิ้งให้เธออยู่อาศัยกับคุณปู่เพียงลำพังเหตุการณ์ในครั้งนี้ก็นับว่ามันเป็นบาดแผลในใจนะครับที่ทำให้หนูน้อยที่เคยสดใสร่าเริงต้องกลายเป็นโศกเศร้าเสียใจเป็นเวลาหลายเดือนครับซึ่งถึงแม้ว่าในชีวิตครอบครัวเธอจะมีปัญหาเหล่านี้ก็จริงนะครับแต่ทางด้านการศึกษา ชานเธอก็เป็นเด็กที่ฉลาด สอบได้ผลการเรียนดีแทบจะทุกปี แถมเธอยังเป็นนักกีฬาว่ายน้ำของโรงเรียนครับที่เคยถูกส่งตัวไปแข่งขัน ได้รับรางวัลกลับมามากมาย และเธอก็เป็นเด็กที่อัธยาศัยดีเป็นที่รักของเพื่อนๆทุกคนอีกด้วยครับ วันเวลาผ่านไปเรื่อยๆนะครับจนชานอายุได้ สิบห้า ปี เธอก็เริ่มรู้ตัวแล้วครับว่าตัวเองชอบอะไรเกี่ยวกับแฟชั่น งานออกแบบเสื้อผ้าสถาปัตยกรรมอะไรประมาณนี้ครับทำให้เธอตัดสินใจไปเรียนต่อยังสถาบันออกแบบแห่งหนึ่งในฮ่องกงตามความฝันของเธอ แต่ในตอนนั้นระหว่างที่กำลังศึกษาอยู่ที่นี่ ทุกวันหลังเลิกเรียนนะครับชานก็จะไปทำงานพาร์ทไทม์เป็นพนักงานเสิร์ฟตามร้านอาหาร เพื่อหาเงินค่าเทอมช่วยแบ่งเบาภาระคุณปู่ทำให้ในตอนเช้านะครับเธอก็ต้องตื่นไปเรียน และตกเย็นก็ต้องไปทำงานจนดึกดื่นทำให้สุขภาพของชานในช่วงเวลานั้นก็แย่ลงไปเรื่อยๆครับเธอเริ่มมีอาการหายใจติดขัด ปวดหัวอยู่บ่อยๆครับจนต้องเข้าพบแพทย์อยู่เป็นประจำ ซึ่งถึงแม้ว่าในช่วงเวลานั้นสิ่งเหล่านี้จะดูเป็นอะไรที่ยากลำบากสำหรับเด็กน้อยอายุ สิบห้า ปีอย่างเธอมากๆเลยแหละครับ แต่ชานเธอก็สามารถกัดฟันต่อสู้ พาตัวเองไปเรียนไปทำงานได้ในทุกๆวัน เพื่อหวังว่าสักวันหนึ่งครับความฝันที่อยากจะเป็นดีไซเนอร์ชื่อดังของเธอจะเป็นจริงจนได้ครับ ต่อมาในช่วงปี สองพันสิบเก้า ในฮ่องกงก็ได้มีเหตุการณ์ที่ประชาชนรวมตัวกันออกมาประท้วงต่อต้านรัฐบาล เนื่องจากในตอนนั้นทางรัฐมีนโยบายจะแก้ไขกฎหมายส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนผู้กระทำผิดภายในเขตพื้นที่ฮ่องกงให้ไปรับการไต่สวนพิจารณาคดีที่ประเทศจีนแผ่นดินใหญ่แทนครับทำให้ประชาชนส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วยกับการแก้ไขกฎหมายข้อนี้ครับ เพราะพวกเขามองเห็นว่ามันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้น เป็นการเปิดโอกาสให้ประเทศจีนนะครับเข้ามามีส่วนมีบทบาทในชีวิตของพวกเขามากเกินไปครับ และผู้คนที่เข้ามารวมตัวกันประท้วงส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มวัยรุ่น คนรุ่นใหม่ด้วยกันทั้งสิ้น แต่ในตอนนั้นการแก้ไขปัญหาของทางรัฐก็ทำให้ประชาชนไม่พอใจ และดูเหมือนว่าจะทำให้สถานการณ์เลวร้ายลงไปกว่าเดิมด้วยซ้ำ เนื่องจากเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานรัฐมักจะใช้กำลังใช้ความรุนแรงกับประชาชนในการสลายการชุมนุม แถมการกระทำของพวกเขายังทำให้มีประชาชนอีกมากมายครับที่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการประท้วงที่เดินทางสัญจรไปมาผ่านบริเวณชุมนุมได้รับลูกหลงด้วยเช่นกัน และก็แน่นอนครับว่าการประท้วงในครั้งนี้ตัวชานเอง เธอก็มีส่วนไปเข้าร่วมชุมนุมต่อต้านรัฐบาล เป็นเวลานานหลายเดือนติดต่อกันครับ จนต่อมาในช่วงเย็นของวันที่ สิบ สิงหาคมปี สองพันสิบเก้า นะครับ ในขณะที่ชานกำลังเดินจะไปเที่ยวที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งในเมือง ซึ่งในวันนี้นะครับ เธอก็ไม่ได้ไปร่วมการชุมนุมต่อต้านรัฐบาลอะไรนะครับ แต่เธอก็ได้รับลูกหลงจากแก๊สน้ำตาที่เจ้าหน้าที่ใช้สลายการชุมนุมในตอนนั้นครับ และเธอได้หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายคลิปบันทึกช่วงเวลานั้นเอาไว้ก่อนจะเอาคลิปอันนี้มาโพสต์ลงสื่อโซเชียลของตัวเอง จากคลิปในตอนนั้นก็เห็นได้ว่าชานเธอมีอาการหวาดกลัว น้ำตาไหลทั้งสองข้างแล้วก็ไอหนักมากๆ จากฤทธิ์แก๊สน้ำตาของเจ้าหน้าที่ที่ใช้เพื่อสำหรับสลายการชุมนุมนั่นเองครับ หลังจากนั้นต่อมาอีกประมาณหนึ่งเดือนนะครับการใช้ชีวิตของเธอก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมปกติก็คือตื่นเช้าไปเรียนและตกเย็นก็ไปทำงานพาร์ทไทม์ต่อแต่แล้วจนกระทั่งในค่ำคืนของวันที่สิบแปดกันยายนก็เริ่มมีสิ่งแปลกๆเกิดขึ้นเมื่อคุณปู่ของชาญเล่าว่าเขาสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึกช่วงเวลาประมาณตีสามเนื่องจากเขาได้ยินเสียงดังก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กลอยออกมาจากห้องนอนของชาญด้วยความรู้สึกกังวลนะครับกลัวว่าอาจจะมีโจรปีนขึ้นมาเข้าห้องของหลานสาวตัวเองคุณปู่จึงรีบลุกขึ้นเดินไปยังห้องของชาญครับและเมื่อเปิดประตูเข้าไปจึงได้พบว่าที่มาของเสียงเหล่านั้นก็คือชาญเองที่เธอกำลังกวาดพื้นจัดของทำความสะอาดห้องอยู่เธอบอกกับคุณปู่เพียงว่าเธอรู้สึกนอนไม่หลับเลยตัดสินใจลุกขึ้นหาอะไรทำไปเรื่อยครับและเธอก็ทำอะไรอยู่แบบนั้นในห้องตลอดทั้งคืนไม่ยอมนอนจนในเช้าวันต่อมาช่วงเวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงนะครับเมื่อเธอเดินทางมาถึงสถาบันเธอก็เอากระเป๋าเป้ของตัวเองนะครับมาหนุนหัวนอนลงกับพื้นบริเวณหลังห้องเรียนโดยไม่สนใจใครครับจนเพื่อนๆและอาจารย์ต้องมาปลุกให้เธอกลับไปนั่งที่โต๊ะของตัวเองตามปกติเมื่อเดินกลับมานั่งที่โต๊ะจู่ๆเธอก็พิมพ์ข้อความทางโทรศัพท์ส่งให้เพื่อนๆในกลุ่มด้วยประโยคเพี้ยนๆติดตลกนะครับประมาณว่ามันน่ากลัวมากเมื่อคืนฉันนอนไม่หลับฉันเลยตัดสินใจทำความสะอาดจัดข้าวของในห้องตลอดทั้งคืนยันเช้ามันบ้ามากเลยใช่ไหมล่ะก่อนที่เธอจะฟุบนั่งหลับบนโต๊ะเรียนของตัวเองต่อไปครับและแล้วต่อมาจนช่วงเวลาบ่ายของวันนั้นเมื่อถึงเวลาเลิกเรียนชาญและเพื่อนๆก็เดินทางกลับบ้านซึ่งในระหว่างที่กำลังนั่งรอรถไฟนะครับเธอได้เอ่ยปากบอกกับเพื่อนๆไปว่าเย็นวันนี้ฉันจะกลับมาที่สถาบันอีกครั้งหนึ่งแต่เธอก็ไม่ได้บอกเพื่อนๆนะครับว่าเธอจะกลับมาทำอะไรหรือมาหาใครและเพื่อนๆในกลุ่มก็ไม่มีใครกล้าถามอะไรกับเธอครับเพราะเข้าใจว่าเธออาจจะกลับมาทำธุระส่วนตัวหรือนัดปรึกษาอะไรกับคุณครูสักคนหนึ่งในระหว่างที่กำลังนั่งรถไฟกลับบ้านนะครับเมื่อถึงสถานีกลางทางอยู่ๆชาญก็ได้เอ่ยปากบอกกับเพื่อนไปนะครับว่าเธอจะขอลงตรงนี้เพื่อแวะไปหาซื้ออะไรในห้างสรรพสินค้าที่โดยปกติเธอก็ไม่เคยทำแบบนี้นะครับแต่เมื่อพูดจบเธอก็เดินลงจากขบวนรถไฟไปเพียงแค่ไม่กี่นาทีหลังจากนั้นเธอก็ส่งข้อความทางโทรศัพท์มาหาเพื่อนๆด้วยประโยคแปลกๆอีกครั้งหนึ่งครับประมาณว่าทำแบบนั้นมันหยาบคายมากเลยนะพวกเธอรู้ตัวไหมซึ่งเพื่อนๆที่ได้รับข้อความอันนี้ก็รู้สึกแปลกใจเล็กน้อยครับเพราะไม่รู้ว่าเธอหมายถึงใครและต้องการจะสื่ออะไรกันแน่แต่ก็ไม่มีเพื่อนคนไหนรู้สึกเอะใจครับพวกเขาเข้าใจและคิดว่าชาญอาจจะกำลังพิมพ์ข้อความคุยกับใครสักคนหนึ่งและเธอก็อาจจะเผลอมือลั่นกดผิดส่งข้อความมาหาเพื่อนก็เป็นได้ครับแต่ทุกคนนะครับก็กลับไม่รู้ตัวเลยครับว่าข้อความแปลกๆอันนี้ของชาญมันจะกลายเป็นข้อความสุดท้ายครับก่อนที่จะไม่มีใครสามารถติดต่อเธอได้หรือพบเจอเธออีกเลยครับ และในคืนวันนั้นก็ปรากฏว่าชาญไม่ได้เดินทางกลับมาถึงบ้านครับในตอนแรกคุณปู่ก็ไม่ได้รู้สึกกังวลใจอะไรเท่าไหร่นักเข้าใจคิดว่าหลานสาวอาจจะเดินทางไปแวะค้างคืนกับแม่ที่บ้านของเธอเพราะชาญและแม่ก็ยังคงติดต่อกันเป็นบางครั้งครับแต่เมื่อคุณปู่ได้ลองโทรไปหาคุณแม่ดูก็ปรากฏว่าคุณแม่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าชาญหายตัวไปอยู่ที่ไหนในตอนนี้จึงทำให้คุณปู่นะครับรู้สึกเป็นกังวลใจคิดว่าอาจจะมีอะไรเกิดขึ้นกับหลานสาวของตัวเองก็เป็นได้ครับเขาจึงลองโทรติดต่อไปหาเพื่อนๆของชาญดูครับแต่เพื่อนทุกคนก็ไม่มีใครรู้เลยว่าชาญเธอหายไปไหนทุกคนเข้าใจว่าเธอน่าจะถึงบ้านตามปกติไปแล้วซึ่งนี่ก็ถือเป็นเรื่องที่ผิดปกติมากๆเลยแหละครับเพราะโดยปกติแล้วชาญเธอจะเป็นเด็กที่รับผิดชอบกลับบ้านตรงเวลาเสมอไม่เคยออกไปเที่ยวดึกดื่นแบบนี้ทำให้คุณปู่ตัดสินใจเข้าแจ้งความกับทางตำรวจครับแต่ทางตำรวจก็ไม่ได้ดำเนินการอะไรให้ทันทีพวกเขาเพียงแค่รับเรื่องเอาไว้เท่านั้นเพราะการจะออกตามหาคนหายได้จะต้องรอให้ครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนครับจึงจะเริ่มดำเนินการได้ตามที่กฎหมายระบุเอาไว้แถมตำรวจยังคาดการณ์ว่าชาญอาจจะเพียงแค่หนีออกไปเที่ยวเล่นกับเพื่อนๆตามประสาวัยรุ่นเดี๋ยวสักพักก็คงกลับมาเองครับซึ่งก็เป็นเคสที่พวกเขาพบเจอได้บ่อยๆในหมู่วัยรุ่นทำให้ในวันนั้นคุณปู่และบรรดาญาติๆนะครับต้องช่วยกันรวมตัวออกตระเวนหาหลานสาวกันด้วยตัวเองแต่ก็ไม่พบเจอเบาะแสอะไรครับจนเมื่อครบเวลากำหนดตำรวจจึงเริ่มออกตามหาแต่ก็ยังคงเหมือนเดิมครับตำรวจไม่พบเจอเบาะแสอะไรเกี่ยวกับตัวเธอด้วยเช่นกันแม้ว่าพวกเขาจะลองไล่สอบถามจากเพื่อนๆคนรู้จักของชาญแทบจะทุกคนเดินสำรวจไปตามเส้นทางไปกลับตั้งแต่บ้านไปยังสถาบันและร้านอาหารสถานที่ต่างๆที่เพื่อนบอกว่าชาญชอบไปแต่ก็ยังคงไม่พบเจอหลักฐานอะไรเลยสักนิดครับจนต่อมาในเช้าของวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนหรือเป็นเวลาประมาณ สาม วันหลังจากที่เธอหายตัวไปณบริเวณชายฝั่งก็มีชาวประมงคนหนึ่งพบวัตถุประหลาดลอยอยู่กลางทะเลเขาจึงรีบขับเรือเข้าไปสำรวจดูจึงได้พบว่ามันคือร่างกายของผู้หญิงคนหนึ่งที่เปลือยเปล่านอนคว่ำหน้าอยู่ชาวประมงคนนั้นนะครับจึงโทรติดต่อไปหาทางตำรวจทันทีเพื่อให้มาเก็บกู้ร่างกายของหญิงสาวคนนี้ขึ้นมาและก็แน่นอนครับว่าผลจากการตรวจสอบก็ยืนยันได้ทันทีครับว่าร่างกายที่พบเจอนี้คือร่างกายของชาญเด็กหญิงอายุ สิบห้า ปีที่หายตัวไปเมื่อไม่กี่วันก่อนร่างกายของเธอถูกส่งต่อไปให้ทีมแพทย์ทำการชันสูตรเพื่อหาสาเหตุต่อทันทีครับซึ่งผลจากแพทย์นะครับก็ออกมายืนยันว่าเธอน่าจะสิ้นใจเป็นเวลาไม่ต่ำกว่า สี่สิบแปด ชั่วโมงหรือ สอง วันเข้าไปแล้วไม่มีร่องรอยการโดนกระแทกหรือทำร้ายและไม่พบเจอสารคัดหลั่งของเพศชายสารพิษสารเสพติดหรือแม้กระทั่งแต่แอลกอฮอล์เลยด้วยซ้ำทำให้ทางตำรวจนะครับสรุปคดีในครั้งนี้เอาไว้เพียงแค่ว่า สิ่งทั้งหมดที่เกิดขึ้นล้วนเกิดจากตัวชาญเองทั้งสิ้นครับ เนื่องจากเธออาจจะมีความเครียดสะสม หรือมีปัญหาบางอย่างที่ทำให้เธอหาทางออกไม่ได้ จนต้องตัดสินใจทำแบบนี้ ซึ่งก็แน่นอนครับว่าผลจากการสืบสวนของตำรวจในครั้งนี้มันก็ช่างคัดค้านสายตาคนในครอบครัว หรือเพื่อนๆและคนรู้จักของชาญทุกคนเป็นอย่างมากครับ เพราะทุกคนนะครับก็ต่างมีความเชื่อว่าหากชาญเธอตัดสินใจกระโดดลงไปในน้ำด้วยตัวเองจริงๆ มันจะมีเหตุผลอะไรกันครับที่ทำให้เธอต้องถอดเสื้อผ้าของตัวเองทุกชิ้นออก จนอยู่ในสภาพเปลือยเปล่าแบบนั้น ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับมันดูเหมือนว่าอาจจะเกิดขึ้นจากฝีมือของใครสักคนหนึ่งมากกว่า เพียงแต่ว่าทางตำรวจนะครับอาจจะต้องการเก็บซ่อนความลับเหล่านี้เอาไว้ครับทำให้กลุ่มผู้ประท้วงและเพื่อนๆจึงรวมตัวกัน เดินทางไปยังสถาบันออกแบบที่เธอเรียนอยู่ เพื่อขอภาพจากกล้องวงจรปิดของวันที่ สิบเก้า กันยายนวันสุดท้าย ก่อนที่เธอจะหายตัวไป เพราะในวันนั้นชานได้บอกกับเพื่อนในกลุ่มเอาไว้ว่า ช่วงเย็นเธอจะแวะกลับมาที่สถาบันเพื่อทำอะไรสักอย่าง และไม่แน่ว่าภาพจากกล้องวงจรอาจจะสามารถบันทึกได้ว่าในวันนั้น เธอกลับมาทำอะไรที่สถาบันแห่งนี้กันแน่ และมีใครมายุ่งเกี่ยวทำอะไรกับเธอหรือเปล่าครับ ซึ่งในตอนนั้นทางสถาบันเองก็ไม่ได้ให้ความร่วมมือที่จะส่งมอบคลิปหลักฐานจากกล้องวงจรปิดเหล่านี้ให้ครับ แต่กลุ่มผู้ประท้วงนะครับก็เริ่มกดดันเพิ่มความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ จนทำให้ท้ายที่สุดนะครับสถาบันก็ยอมปล่อยคลิปหลักฐานออกมา เป็นช่วงเวลาที่สามารถบันทึกพฤติกรรมของชาญในเย็นวันนั้นเอาไว้ได้จำนวนสองคลิปด้วยกันครับ โดยคลิปแรกก็จะเป็นช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีของวันนั้น เป็นภาพที่ถ่ายติดตัวชาญกำลังเดินเข้าไปในลิฟต์จากชั้นใต้ดิน และกดปุ่มลิฟต์เพื่อจะขึ้นไปชั้นบน สังเกตได้ว่าในมือของเธอจะถือกระดาษเอกสารจำนวนหนึ่ง และกระเป๋าถือเอาไว้ ในตอนนั้นก็มีผู้ชายอีกคนหนึ่งครับเดินเข้ามาในลิฟต์ยืนข้างๆกับเธอ จนเมื่อลิฟต์มาถึงชั้นที่ชาญต้องการ เธอก็เดินออกจากลิฟต์ไปตามปกติครับ แต่ในจังหวะนี้จะสังเกตเห็นว่าชายคนนี้เขาดูมีพฤติกรรม คล้ายเหมือนกับว่ากำลังจะเดินตามเธอออกมาจากลิฟต์ ก่อนที่จู่ๆคลิปวิดีโออันนี้จะถูกตัดจบลงแบบดื้อๆครับ ส่วนต่อมาคลิปที่สองที่ทางสถาบันปล่อยออกมา ก็เป็นช่วงเวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงหลังจากนั้น เวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีกล้องหน้าสถาบันก็สามารถจับภาพชาญเธอเดินออกมาจากรั้วสถาบันเอาไว้ได้ด้วยสภาพปกติครับ ซึ่งมันก็เป็นหลักฐานยืนยันได้ว่าเธอปลอดภัยดี ไม่มีใครในสถาบันทำอะไรกับเธอในเย็นวันนั้น แต่เพื่อนทุกคนก็ยังคงสงสัยอยู่ดีครับว่าช่วงเวลาระหว่างคลิปที่หนึ่งและคลิปที่สองมันห่างกันมากถึงประมาณหนึ่งชั่วโมง ซึ่งนั่นก็หมายความว่าในช่วงเวลานี้ พวกเราไม่มีทางรู้เลยครับว่าชายคนที่อยู่ในลิฟต์ได้ลงมือกระทำอะไรกับเธอไปหรือเปล่าครับ และก็แน่นอนครับว่าหลังจากที่กลุ่มเพื่อนๆของชาญได้ดูคลิปวิดีโอหลักฐานสองอันนี้จนจบ พวกเขาก็รู้สึกได้ทันทีครับว่ามันดูมีอะไรไม่ชอบมาพากล มันดูเหมือนกับว่าสถาบันนะครับกำลังเก็บซ่อนความลับบางอย่างเอาไว้ ทำให้กลุ่มเพื่อนๆนะครับจึงตัดสินใจรวมตัวกันไปประท้วงหน้าสถาบันอีกครั้งหนึ่งเพื่อขอให้ทางสถาบันนะครับส่งมอบคลิปหลักฐานของชาญทั้งหมดให้กับพวกเขาโดยด่วนครับแต่ทางสถาบันก็ไม่ได้ดำเนินการส่งมอบคลิปหลักฐานที่เหลือให้โดยทันทีครับจนทำให้กลุ่มผู้ประท้วงเกิดความไม่พอใจมากยิ่งขึ้นไปอีกพวกเขาเริ่มลงมือใช้กำลังทำลายข้าวของในสถาบันมีเหตุการณ์ชุลมุนมากมายเกิดขึ้นมีการประทะกันนะครับระหว่างกลุ่มนักศึกษาและเจ้าหน้าที่จนท้ายที่สุดนะครับทางตำรวจก็ต้องเข้ามาระงับเหตุการณ์เอาไว้ก่อนที่ทุกอย่างจะเลยเถิดไปไกลกว่านี้แต่ท้ายที่สุดแล้วเป็นเวลาสามวันต่อมานะครับเมื่อทนแรงกดดันจากกลุ่มผู้ประท้วงไม่ไหวทางสถาบันจึงต้องยอมจำใจส่งมอบคลิปวิดีโอหลักฐานทั้งหมดที่มีความยาวมากกว่าหนึ่งชั่วโมงออกมาจนได้ครับโดยเริ่มต้นก็ด้วยช่วงเวลาคลิปที่ชายผู้ต้องสงสัยดูมีพฤติกรรมจะเดินตามชาญออกจากลิฟต์ไปความจริงแล้วปรากฏว่าหลังจากนั้นนะครับชายคนนั้นก็เพียงแค่ขยับตัวนิดหน่อยเพื่อจะกดปุ่มปิดประตูลิฟต์และอยู่ในลิฟต์ต่อไปตามปกติเขาไม่ได้เดินตามเธอออกมาทำอะไรกับเธอตามที่ใครหลายๆคนกำลังเข้าใจกันอยู่หลังจากนั้นเมื่อชาญเดินออกจากลิฟต์เธอก็เดินมุ่งตรงไปยังบริเวณบันไดซึ่งพฤติกรรมแปลกๆของเธอในช่วงเวลานี้นะครับก็คือเธอเดินขึ้นขึ้นลงลงไปมาหลายรอบครับเหมือนกับเธอกำลังคิดจะทำอะไรบางอย่างอยู่จนต่อมาช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีเธอก็เดินขึ้นมาบนดาดฟ้าของอาคารซึ่งเธอก็เดินวนเวียนไปมาอยู่บนนั้นท่าทางเหมือนกับว่ากำลังมองหาใครสักคนหนึ่งที่นัดมาเจอกันตรงบริเวณนี้ครับก่อนที่เธอจะเดินกลับมาตรงบริเวณหน้าลิฟต์และกดปุ่มลิฟต์แต่สิ่งที่ชวนให้น่าแปลกใจในช่วงเวลานี้ก็คือเมื่อเธอกดปุ่มลิฟต์แล้วอยู่ๆเธอก็ไม่ได้รอลิฟต์มาครับแต่เธอกลับเดินไปตรงบริเวณบันไดเดินขึ้นขึ้นลงลงที่บันไดแทนเธอเดินซ้ำไปซ้ำมาวนเวียนอยู่แบบนั้นเรื่อยๆครับจนไม่กี่นาทีต่อมาเธอก็กลับมาที่หน้าลิฟต์อีกครั้งหนึ่งและเธอก็ทำพฤติกรรมแบบเดิมครับคือกดปุ่มลิฟต์และไม่รอลิฟต์เดินกลับไปขึ้นขึ้นลงลงที่บันไดต่อหลังจากนั้นอีกประมาณห้านาทีในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบหกนาทีนะครับเธอก็เดินขึ้นมายังบริเวณดาดฟ้าอีกครั้งหนึ่งแต่ในคราวนี้เมื่อสังเกตภาพจากกล้องวงจรปิดดีๆก็จะเห็นได้ว่าเธอเดินไปมาด้วยสภาพเท้าเปล่าไม่ได้สวมใส่รองเท้าครับเธอเดินวนเวียนไปมาเหม่อลอยอยู่แบบนั้นบนดาดฟ้าอีกประมาณห้านาทีครับก่อนที่เธอจะเดินวนกลับมาหน้าลิฟต์และทำพฤติกรรมแบบเดิมก็คือกดปุ่มและเดินไปที่บันไดเดินขึ้นขึ้นลงลงแบบงงๆซ้ำแบบเดิมต่อไปครับและหลังจากนั้นเธอก็เดินไปยังโซนโรงอาหารเดินตามทางไปเรื่อยๆจนออกนอกอาคารไปและสุดท้ายนะครับในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าสถาบันก็จับได้ว่าเธอเดินออกจากรั้วสถาบันไปแล้วครับโดยที่ไม่ได้สวมใส่รองเท้าไปด้วยและนั่นก็คือภาพบันทึกหลักฐานชิ้นสุดท้ายเกี่ยวกับตัวเธอครับก่อนที่เธอจะหายตัวไปอย่างปริศนาและถูกค้นพบในทะเลเป็นเวลาสามวันต่อมาและนอกจากพฤติกรรมแปลกๆมากมายในภาพบันทึกวิดีโอเหล่านี้ยังมีเพื่อนของชาญคนหนึ่งครับที่เขาจับสังเกตได้ว่า จากคลิปวิดีโออันแรกที่เธอเข้ามาในลิฟต์จะเห็นว่าชาญเธอถือกระดาษปึกหนึ่งและมีกระเป๋าถือใบหนึ่งอยู่ในมือของเธอด้วยครับแต่พอตัดภาพมาช่วงเวลาหลังจากนั้นเป็นต้นไปก็จะพบว่าสิ่งของเหล่านี้มันได้หายไปครับเมื่อเห็นดังนั้นกลุ่มนักศึกษาจึงพากันรวมตัวเข้าไปยังพื้นที่สถาบันอีกครั้งหนึ่งเพื่อช่วยกันออกตามหาสิ่งของของชาญทันทีครับเผื่อว่าสิ่งของเหล่านี้อาจจะมีข้อมูลมีความลับบางอย่างเก็บซ่อนเอาไว้จนในที่สุดพวกเขาก็ได้พบเข้ากับกองเอกสารและกระเป๋าของชาญถูกทิ้งเอาไว้บริเวณชั้นหนึ่งของอาคารครับซึ่งเอกสารนี้นะครับมันก็เป็นเอกสารเกี่ยวกับการเรียนการสอนไม่ได้มีอะไรผิดปกติแต่เมื่อตรวจสอบภายในกระเป๋าของเธอก็ได้พบว่าในนั้นมันมีเงินสดจำนวน สามสิบ ดอลลาร์มีบัตรนักศึกษาและโทรศัพท์มือถือของเธอครับแต่สิ่งที่น่าแปลกใจก็คือภายในโทรศัพท์มือถือกลับถูกถอดซิมทิ้งไปครับซึ่งในตอนนี้ก็เท่ากับว่าภาพบันทึกจากกล้องวงจรปิดทั้งหมดบวกกับสิ่งของหลักฐานทุกอย่างที่เจอในกระเป๋าของเธอมันก็ยังไม่สามารถหาคำตอบที่แน่ชัดให้กับพวกเราได้เลยครับว่าในเย็นวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นกับชาญกันแน่และหลังจากที่เธอเดินออกนอกสถาบันไปแล้วมีใครติดตามไปทำอะไรกับเธอหรือเปล่าครับแต่บทสรุปอย่างเป็นทางการของทางตำรวจนะครับก็ทำได้เพียงแค่ปิดคดีในครั้งนี้ลงไปโดยระบุสาเหตุเอาไว้ว่าชาญเธอได้ตัดสินใจกระโดดลงไปในน้ำด้วยตัวเองและสาเหตุแรงจูงใจก็อาจจะมาจากความเครียดสะสมหรือปัญหาทางจิตเพียงเท่านั้นเองครับ ซึ่งก็แน่นอนครับว่าคดีในครั้งนี้ก็ยังคงมีผู้คนมากมายครับที่ค้างคาใจและไม่เชื่อว่าเบื้องหลังเหตุการณ์ทั้งหมดจะเป็นไปตามที่ตำรวจได้สรุปเอาไว้ครับและมันก็เป็นที่มาที่ทำให้เกิดข้อถกเถียงข้อสันนิษฐานมากมายเกี่ยวกับคดีในครั้งนี้ครับโดยข้อสันนิษฐานข้อแรกนะครับก็มาจากกลุ่มผู้ประท้วงที่มีความเชื่อกันว่าภาครัฐอาจจะจงใจส่งใครสักคนมาจัดการกับเธอก่อนจะนำไปทิ้งทะเลเพื่อทำลายหลักฐานครับและเหตุผลที่ทำให้ทางรัฐต้องทำอะไรแบบนี้ลงไปเพราะอาจจะต้องการเชือดไก่ให้ลิงดูประกาศให้รู้ไปเลยครับว่าคนที่ออกมาต่อต้านรัฐบาลจะมีจุดจบเป็นเช่นไรครับหรือไม่แน่นะครับภาครัฐก็อาจจะไม่พอใจที่ชาเธอปล่อยคลิปโดนแก๊สน้ำตาลงสื่อโซเชียลของตัวเองทำให้เกิดเป็นประเด็นที่ประชาชนนะครับเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของรัฐบาลอย่างเสียเสียหายหายแต่ท้ายที่สุดแล้วสิ่งทั้งหมดเหล่านี้ก็เป็นเพียงแค่ข้อสันนิษฐานเท่านั้นครับเพราะยังไม่มีใครสามารถหาหลักฐานมายืนยันได้อย่างชัดเจนครับแต่เมื่อลองคิดดูอีกมุมหนึ่งด้วยเหตุและผลนะครับก็จะดูเหมือนว่าข้อสันนิษฐานข้อนี้มันมีโอกาสเกิดขึ้นได้น้อยมากๆเช่นกันครับเพราะตัวชาญเองเธอก็เป็นเพียงแค่ผู้เข้าร่วมกลุ่มประท้วงตัวเล็กๆคนหนึ่งเท่านั้นครับไม่ได้เป็นแกนนำหรือตัวหลักอะไรซึ่งถ้าหากทางรัฐบาลต้องการกำจัดใครสักคนจริงๆพวกเขาก็น่าจะต้องเล็งเป้าไปที่คนที่เป็นแกนนำซะมากกว่าครับและถ้าหากว่าสิ่งเหล่านี้เกิดจากฝีมือของหน่วยงานรัฐบาลจริงๆนะครับหน่วยงานระดับนี้ก็อาจจะมีวิธีการจัดการกับหลักฐานได้แนบเนียนกว่านี้ก็เป็นได้ครับส่วนสำหรับข้อสันนิษฐานข้อที่สองนะครับผู้คนก็ยังคงเชื่อว่า สิ่งทั้งหมดเหล่านี้เกิดขึ้นจากหน่วยงานรัฐบาลครับและชาญก็น่าจะโดนจัดการไปก่อนหน้านี้แล้วตั้งแต่ช่วงเวลาบ่ายที่เธอแยกทางกับเพื่อนๆที่สถานีรถไฟครับแต่ผู้หญิงที่พวกเราเห็นอยู่ในกล้องวงจรปิดตอนเย็นวันนั้นก็อาจจะเป็นเพียงแค่ตัวปลอมครับที่มีรูปร่างหน้าตาคล้ายคลึงกับชาญมากๆและถูกส่งตัวมาเพื่อเป็นนักแสดงจัดฉากเดินวนเวียนไปมาในสถาบันให้กล้องทุกตัวสามารถจับภาพเอาไว้ได้มากที่สุดครับเพื่อเป็นหลักฐานยืนยันตำแหน่งแต่ข้อสันนิษฐานข้อนี้ก็ดูมีโอกาสเกิดขึ้นได้น้อยมากๆเช่นกันนะครับเพราะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนคนในครอบครัวหรือเหล่าบรรดาญาติๆทั้งหมดของชาญที่ได้ดูคลิปจากกล้องวงจรปิดทั้งหมดไปแล้วก็ต่างยืนยันอย่างมั่นใจเลยครับว่าเด็กผู้หญิงที่เห็นอยู่ในภาพคือชาญตัวจริงครับแถมคุณปู่ของเธอก็ยังออกมายืนยันอีกด้วยครับว่าในวันนั้นเขาจำได้ดีว่าชุดที่ชาญหลานสาวของเขาสวมใส่ออกจากบ้านคือชุดนี้จริงๆครับดังนั้นคนในภาพก็ไม่มีทางที่จะเป็นคนอื่นไปได้อย่างแน่นอนครับส่วนต่อมาสำหรับข้อสันนิษฐานข้อที่สามนะครับก็เชื่อกันว่าสิ่งทั้งหมดที่เกิดขึ้นไม่ได้เกี่ยวข้องกับหน่วยงานรัฐบาลแต่อย่างใดแต่มันอาจจะเป็นเพียงแค่ฝีมือของใครสักคนหนึ่งที่แอบนัดเจอกับเธอที่สถาบันในเย็นวันนั้นก็เป็นได้ครับเพราะภาพจากกล้องวงจรปิดก็จะเห็นได้ว่าพฤติกรรมของเธอมันคล้ายเหมือนกำลังมองหาหรือรอคอยใครสักคนอยู่ครับและในวันนั้นผู้ก่อเหตุก็อาจจะขอเปลี่ยนสถานที่นัดเจอกระทันหันล่อเธอออกมาจากตึกเพื่อลงมือกับเธอและนำไปทิ้งไว้ในทะเลก็เป็นได้ครับซึ่งถึงแม้ว่าข้อสันนิษฐานข้อนี้นะครับเมื่อคิดด้วยเหตุและผลมันจะมีโอกาสเป็นไปได้มากกว่าสองข้อแรกก็จริงแต่ผลจากการชันสูตรของทีมแพทย์นะครับก็ระบุอย่างชัดเจนว่าตามร่างกายของเธอไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายหรือถูกกระทำอะไรเลยครับและถ้าหากว่าผู้ก่อเหตุนะครับได้จงใจบังคับให้ชาญกระโดดลงน้ำไปแบบดื้อๆตอนที่เธอยังมีสติอยู่มันก็น่าจะมีโอกาสน้อยมากๆเช่นกันนะครับที่เธอจะจมน้ำจนหมดสติไปเพราะอย่างที่ผมได้เล่าให้ทุกคนฟังไปตอนต้นคลิปนะครับว่าชาญเธอเป็นถึงนักกีฬาว่ายน้ำระดับโรงเรียนเลยแหละครับซึ่งจริงๆแล้วสิ่งที่น่าสงสัยและน่าเสียดายมากที่สุดในคดีครั้งนี้อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือการชันสูตรร่างกายของแพทย์กลับไม่มีบันทึกการตรวจสอบหาเซลล์สาหร่ายเซลล์เดียวหรือที่เราเรียกกันว่าไดอะตอมโดยเจ้าสิ่งนี้โดยปกติแล้วจะสามารถพบเจอได้ตามแหล่งน้ำทั่วไปครับและถ้าหากว่าแพทย์ได้ลองตรวจสอบหาเจ้าสิ่งนี้ในร่างกายของชาญดูก็จะสามารถยืนยันได้ทันทีครับว่าเธอถูกกระทำจนนิ่งสนิทก่อนจะถูกโยนลงไปในน้ำหรือเธอพลัดตกลงไปในน้ำในขณะที่ยังมีสติอยู่กันแน่ครับเพราะโดยปกติแล้วตามสัญชาตญาณของมนุษย์เมื่อจมน้ำนะครับก็จะพยายามตะเกียกตะกายหายใจจนสำลักน้ำเข้าไปนั่นจึงเป็นเหตุผลนะครับที่ทำให้ทางทีมแพทย์มักจะตรวจเจอไดอะตอมในร่างกายของผู้คนที่จมน้ำนั่นเองครับแต่เรื่องที่น่าเสียดายที่สุดนะครับก็คือการพิสูจน์ด้วยวิธีนี้มันไม่มีทางเกิดขึ้นได้อีกแล้วล่ะครับเพราะร่างกายของชาญได้ถูกจัดพิธีกรรมตามศาสนา เผาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนสำหรับข้อสันนิษฐานข้อสุดท้ายนะครับก็เชื่อกันว่าสิ่งทั้งหมดเหล่านี้ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับหน่วยงานรัฐบาลหรือบุคคลปริศนาอะไรนั่นหรอกนะครับ เพียงแค่ว่าเรื่องราวทั้งหมดมันเกิดขึ้นจากตัวเธอเองทั้งสิ้นครับ ซึ่งข้อสันนิษฐานข้อนี้จะถูกแยกออกเป็นสองเหตุผลหลักๆด้วยกันครับหนึ่งก็คืออาการทางจิตของเธอ โดยย้อนกลับไปในตอนที่เธอเป็นเด็ก ในตอนที่พ่อแม่แยกทางกัน เหตุการณ์ในครั้งนี้ก็ยังคงเป็นสิ่งที่กระทบกระเทือนจิตใจ สร้างบาดแผลให้เธอเสมอมาครับ และในช่วงเวลาก่อนที่เธอจะหายไปไม่กี่เดือนนะครับ คุณปู่ก็เคยเล่าว่าชานเธอเคยแอดมิดเข้าโรงพยาบาลกระทันหัน เนื่องจากเธอมีอาการป่วยระบบหายใจติดขัด เครียดนอนไม่หลับหรือบางครั้งเธอก็เล่าให้คุณปู่ฟังว่า เธอได้ยินเสียงหลอน เสียงเหมือนคนพูดอะไรบางอย่างดังวนอยู่ในหัวของเธอทั้งวันครับทำให้แพทย์ต้องจ่ายยาระงับประสาทให้กับเธอและวินิจฉัยเบื้องต้นได้ว่าชานเธอป่วยเป็นภาวะจิตชนิดหนึ่ง แล้วสิ่งทั้งหมดเหล่านี้นะครับก็อาจจะทำให้เธอตัดสินใจทำอะไรลงไปโดยที่ไม่รู้ตัวก็เป็นได้ครับ แถมนอกจากข้อมูลอาการป่วยและประวัติการรักษาที่คุณปู่ได้เล่าให้ฟังไปแล้ว ในช่วงเวลาไม่กี่สัปดาห์ก่อนที่เธอจะหายตัวไป ก็มีคลิปจากชาวเน็ตคนหนึ่งที่ได้โพสต์ลงบนสื่อโลกออนไลน์ โดยในคลิปวิดีโอดังกล่าวนะครับก็จะเห็นผู้หญิงคนหนึ่งที่นั่งอยู่บนพื้นข้างถนนกำลังร้องไห้อย่างเสียสติ ซึ่งเมื่อมองดูดีๆแล้วนะครับก็จะเห็นว่ารูปร่างลักษณะของเธอมันคล้ายคลึงกับชาญพอสมควรครับ จนทำให้ใครหลายๆคนนะครับต่างตั้งข้อสังเกตว่าหากคนในคลิปนี้คือชาญตัวจริง นี่ก็น่าจะเป็นหลักฐานยืนยันได้อย่างชัดเจนเลยละครับว่าในช่วงเวลานั้นอาการทางจิตของเธอมันอยู่ในขั้นวิกฤตมากๆแล้วล่ะครับ ส่วนสำหรับเหตุผลข้อสุดท้ายนะครับก็เชื่อกันว่าชาญเธอไม่ได้มีอาการทางจิตอะไรหรอกนะครับ เพียงแค่ว่าเธอตัดสินใจทำทุกอย่างลงไป เพราะเหตุผลส่วนตัวบางอย่างเพียงเท่านั้นเองครับ เพราะก็มีผู้คนบางส่วนนะครับที่วิเคราะห์จากคลิปวิดีโอหลักฐานในวันนั้นเอาไว้ว่า การที่เธอเดินขึ้นขึ้นลงลงบนดาดฟ้าของอาคารสถาบัน อาการของเธอมันดูเหมือนคนกำลังชั่งใจ ตอบคำถามกับตัวเองอยู่ครับว่าจะกระโดดลงมาดีหรือไม่ และจุดที่น่าสังเกตสำหรับตรงนี้นะครับก็คือการที่เธอถอดรองเท้าเดินไปมาตรงจุดนั้น ก็มีคนวิเคราะห์ต่อยอดเชื่อมโยงกับวัฒนธรรมฝั่งญี่ปุ่นอีกครับว่า เวลาใครสักคนหนึ่งจะเข้าบ้านก็ต้องถอดรองเท้าทุกครั้งครับทำให้มีความเชื่อว่าการถอดรองเท้าของเธอในครั้งนี้ ก็อาจจะเป็นการเตรียมตัวเตรียมใจของเธอ เพื่อจะเดินทางไปยังโลกหน้า บ้านหลังใหม่ของเธอตามความเชื่อเหล่านี้ก็เป็นได้ครับ และนี่ก็คือข้อสันนิษฐานทั้งหมดนะครับที่ทางผมรวบรวมให้ทุกคนช่วยกันวิเคราะห์ดูนะครับว่า ข้อสันนิษฐานข้อไหน มันดูมีโอกาสเป็นไปได้จริง ที่จะเกิดขึ้นกับเธอมากที่สุดกันแน่ครับ ซึ่งนอกจากข้อมูลเหล่านี้แล้วก็ยังคงมีอีกหลากหลายประเด็นครับที่ผู้คนในฮ่องกงยังคงถกเถียงหาคำตอบกันไม่ได้ครับว่า ในวันนั้นชาญเธอกดลิฟต์และเดินเล่นไปมาเพื่ออะไรกันทำไมในวันนั้นโทรศัพท์มือถือของเธอจึงถูกถอดซิมการ์ดทิ้งไป และถ้าหากว่าเธอตัดสินใจกระโดดลงไปในน้ำด้วยตัวเองจริงๆ เสื้อผ้าที่เธอสวมใส่ในวันนั้น มันหายไปได้อย่างไรกันครับ และอะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้สถาบันงุบงิบไม่ยอมปล่อยคลิปวิดีโอหลักฐานจากกล้องวงจรปิดทั้งหมดออกมา เหมือนกำลังพยายามซ่อนความจริงอะไรบางอย่างอยู่ จนทำให้ใครหลายๆคนนะครับก็เชื่อว่า หรือว่าสถาบันแห่งนี้จะมีส่วนรู้เห็นกับทุกสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะเวลากว่า สาม วันที่พวกเขาจะปล่อยหลักฐานออกมา มันก็มากเพียงพอสำหรับการตัดต่อคลิปวิดีโออันนี้หรือไม่ครับ ซึ่งก็เชื่อได้เลยครับว่าแม้ว่าตามกระบวนการทางกฎหมายตำรวจจะปิดคดี สรุปสาเหตุอย่างเป็นทางการไปแล้วก็จริงนะครับ แต่ก็น่าจะมีคำถามอีกมากมายครับที่ค้างคาใจผู้คนว่า ในเย็นของวันที่ สิบเก้า กันยายนปี สองพันสิบเก้า วันที่เธอหายตัวไปนั้น มันเกิดอะไรขึ้นกับชาญยิมลำ นักเรียนหญิงวัย สิบห้า ปีคนนี้กันแน่ครับ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวที่นำมาฝากทุกคนในสัปดาห์นี้นะครับ หลังจากที่รับชมกันไปแล้วมีความรู้สึกคิดเห็นอย่างไรกันบ้างก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันเอาไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ และเนื้อหาตรงส่วนไหนนะครับที่ผมเล่าตกหล่นหรือว่าผิดพลาดประการใด ยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ และสุดท้ายฝากกันอีกสักครั้งครับกับซันสุหมึกกรุบนะครับ หาซื้อกันได้แล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น และร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศครับ ก่อนจากกันนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามช่องของผมเอาไว้ได้ครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปเนื้อหาเรื่องราวตอนต่อไปครับ สุดท้ายนี้ยังไงทางผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ